สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Healthy Friday โอ้โห
Healthy Friday
วันนี้บรรยากาศการเปิดรายการของเรา
ครับ
ดูยิ่งใหญ่อลังการครับแม่มันสวยจริงๆเลยครับ
ใช่
วันนี้ครับเราจะชวนคุณผู้ชมมาออกกำลังกายโดยใช้อุปกรณ์ อุปกรณ์สิ่งนั้นก็คือ
อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับเสาครับ
สุดยอดนี่มีเสามาปุ๊บผมนี่ถนัดเลยชอบอ่ะมีเสาปุ๊บเปิดเพลงกิ๊ก
ครับ ครับ
ทีแรกบิ้วก่อนบิ้วก่อนปุ๊บปุ๊บมองเสาเลงปุ๊บแล้วก็อ้อมเสาปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว
ฮะไม่ใช่เหรอ
เออ ใบอีกหน่อยนึง เกี่ยวกับคาน
มีเสาและคานชัดเลยเราอยู่อัฒจันทร์มีสนามฟุตบอลนี่ไงเสาและคาน
อ่า นั่น โอ้ย ไม่ใช่
ใช่ไหมครับเสาและคาน
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
มันเกี่ยว เกี่ยวกับเสาและคานได้
อย่าใบเยอะได้ไหมเฉลยเลยได้ไหมเฉลยเลยได้ไหม
บอกแล้วบอกแล้ว
มันคืออะไรครับ
TRX
TRX
ใช่
มันย่อมาจาก
อ่า Total Body Resistance Exercise
โอ
อือ้ฮึ
มันคือการออกกำลังกายที่กำลังฮิตมากในตอนนี้
ใช่
แล้ว TRX อันนี้ใช่ไหมพี่
นั่นละ
พี่โชว์หน่อยว่ามันมาจากประเทศอะไรเริ่มต้นได้อย่างไรครับ
อ่าจริงๆมันมากับหน่วยรบของพวกอ่าอ่านาวิกโยธินของอเมริกาใช่ไหมปกติเขาใช้เรื่องของไอ้ตัวสายโดดร่มใช่ไหมผลร่มอ่าเพราะงั้นตรงเนี้ยมันมีความแข็งแรงสูง
ครับผม อ่าฮะ
มันสามารถรับน้ำหนักได้
ใช้สายโดดร่มมาออกกำลังกายเพื่อให้เนวี่ซิลมีความแข็งแรงตลอดเวลา
อ่า ฟิตฟิตมากขึ้น แล้วเขามีความรู้สึกเฮ้ยมันมันทนทานอ่ะ
อ่าฮะ
เพราะงั้นตรงเนี้ยมันน่าจะเอามาใช้เรื่องการออกกำลังกายได้
อ่า
อ่าก็เลยได้ได้ไอเดียตรงนั้นมา
เอาพี่ต้นแล้วทำไมมันถึงนิยมอ่ะพี่
ถ้าเราดูเนี่ยคือมันเป็นอะไรอุปกรณ์ที่พกพาง่ายใช่ไหม
อ๋อ
เบาเคลื่อนย้ายง่าย สามารถใช้ได้ทั่วร่างกาย
ตอนนี้คนซื้อเต็มบ้านเต็มเมืองเลยเพื่อนผมซื้อเยอะแยะไปหมดเลย
ใช่ เอาไปขายต่อ
แต่เอาไปวางอยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับ
อ๋อ
วันนี้ครับคุณผู้ชมครับใครที่มี TRX แบบนี้ไม่ต้องกังวลแล้วซื้อไปรับรองสุขภาพดีแน่นอน
โอเค อ่าฮะ ครับ
เดี๋ยวเราจะสอนวิธีการออกกำลังกายด้วย TRX แบบครบองค์รวมหมดเลย Total Body ทั้งหมดพร้อมกับแขกรับเชิญของเราซึ่งเป็นคนบ้าพลังมาก
ครับผม ครับ
เขาบอกว่าวันๆเขาอยู่กับเชือกตลอดเวลา
เหรอ
มัดแบบนี้คอแล้วเวลาคนก็ลากจูงไปไหน
เฮ้ย
อันนั้นมันหมาแล้วไปพบกับแขกรับเชิญเลยครับ
เออ
แขกรับเชิญของเรานะครับเป็นชาวต่างประเทศนะครับมิสเตอร์นากาตา
ให้
ให้
โอไฮโอ
เอามาสิ
ฮะ
เอาให้ก็เอามา
ไม่มี
เฮ้ย อาร์ตตาอาร์ตสวัสดีครับน้องอาร์ตครับ
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวเองนะครับน้องอาร์ตครับ
ครับผมสวัสดีครับ ชื่ออาร์ตนะครับ ตอนนี้เรียนอยู่คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลครับครับผม
น้องอาร์ตครับเป็นคนบ้าพลังจริงป่ะเนี่ยออกกำลังกายอะไรบ้าง
ก็นิดนึงครับผมก็ออกพวกเป็น weight training อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็โยคะมีแอโรบิกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า ทำไมถึงชอบออกกำลังกายครับ
ก็รู้สึกว่ามันสนุกดีเวลาเครียดๆเงี้ยก็ไปยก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 ครับ
อยากกล้ามใหญ่เลยฮะ
ใช่
เดี๋ยววันนี้นะครับน้องอาร์ตจะมีประสบการณ์ใหม่เกี่ยวกับ TRX แน่นอน รวมทั้งคุณผู้ชมด้วย TRX ที่เราซื้อมาอยู่ที่บ้านและยังไม่ได้ใช้ประโยชน์ วันนี้ครับเราจะได้รู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับ TRX ไปออกกำลังกายกันเลย เอาละครับ เริ่มออกกำลังกายเกี่ยวกับ TRX ก่อนอื่นคือช่วยแนะนำหน่อยครับว่ามันเรียกอะไรกันบ้าง
ไล่ตั้งแต่ล่างขึ้นบนเลยแล้วกันนะฮะก็ในแง่ของตัวที่จับก่อนที่จับเนี่ยถ้าเราเห็นตรงนี้ก็เป็นลักษณะของตัวที่จับนะครับที่จับเนี่ย
ที่เราเห็นก็คือส่วนใหญ่แล้วมันจะมีสองสีนะครับ
ใช่ ใช่
สีเหลืองกับสีดำ
กับสีดำ งั้นในตัวนี้ก็เป็นเป็นที่จับมือนะครับที่จับไม่ว่าเราเราจะใช้มือข้างเดียวนะครับหรือสองข้างก็จะเป็นลักษณะพวกนี้นะครับการจับได้หมดนะครับ
อ่าฮะ อันนี้คืออะไรครับช่วงนี้คืออะไรครับช่วงนี้
อ่าตัวสายพานในเรื่องของการจับนะครับตัวนี้มันมันถ้าเราดูมันจะมีลักษณะเป็นสองเส้นใช่ไหมเพราะเราต้องให้เล่นขวาซ้ายนะครับซึ่งเหนือตรงนั้นมันก็จะมีเรื่องของการปรับเราสามารถปรับตำแหน่งให้เป็นสั้นหรือยาวได้นะครับในเรื่องของการบีบกด
ครับ ครับ สั้นยาวมีผลต่อความหนัก
ความหนักส่วนหนึ่งกับอีกส่วนนึงก็คือเรื่องของท่าทางในเรื่องการฝึกใช่ครับ
ท่าทางอ่าและส่วนนี้ครับส่วนปลายนี่คืออะไรครับ
ส่วนนั้นก็คือเป็นเรื่องของการคล้องนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการแกนที่ถ่ายเป็นออกขวาซ้ายใช่ไหมให้ให้ให้ไม่ลักษณะว่า
อ่า แกนกลางหมุน
ใช่แกนกลางเป็นแกนจริงๆมันเหมือนกับเป็นจุดหมุนนะใช่ไหมฮะ
เป็นจุดหมุนนะฮะ
อ่านะครับแล้วก็ส่วนบนสุดก็จะเป็นส่วนที่เราคล้องคล้องนั้นอาจจะอยู่ที่เกี่ยวคล้องกับอะไรต่างๆซึ่งพวกนี้มันจะรับน้ำหนักได้
นี่แหละเกี่ยวกับเสาเกี่ยวกับคาน
ใช่โดยตรงใช่
อันนี้ของจริงเลย
ถ้างั้นอย่างนี้ผมเอาไปเล่นแบบตามสวนสาธารณะแล้วก็แขวนตามต้นไม้อะไรอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมฮะ
อ่าได้ครับแต่เราเราต้องดูในเรื่องของตัวกิ่งกิ่งต้นไม้ต้องมีความมั่นคงนิดนึงถ้าเกิดเป็นไม้ที่เป็นไม้เนื้ออ่อนเงี้ยหรือว่าน้ำหนักตัวที่เราเยอะเนี่ยบางทีมันอาจจะ
อ๋อ ครับ
ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ก็คงต้องดูให้เหมาะสม
ครับผม
เราเริ่มจากกล้ามเนื้ออกก่อนแล้วกันนะครับกล้ามเนื้ออกเนี่ยปกติที่ที่เราคุ้นเคยก็คือเป็นเรื่องของ chest press ง่ายๆเลยก็คือเรื่องของตำแหน่งการยืนนะครับยืนเนี่ยก็คือ ยิ่งเวลาที่เรายืนเนี่ยถ้าเราทรงตัวเท้าชิดกันการทรงตัวมันก็อาจจะ
ยาก
ยากนะถ้ายิ่งกว้างออกไปมันก็จะทำให้ทรงตัวง่ายขึ้นส่วนในเรื่องตำแหน่งการลงเนี่ยถ้าใหม่ๆเราพยายามอย่าอย่าเพิ่งโน้มมากนะครับให้อยู่ให้ให้อยู่ในเกณฑ์พอดีนะครับลงเหมือนกับเราที่เราดันเล่น chest press เล่นดันอกเลยนะครับบริหารกล้ามเนื้ออกนะครับลักษณะเดียวกันนะครับมือกว้างกว่าไหล่นิดนึงนะครับดัน นะครับขึ้นลง
โอเคมา
เอาละมา
ผมลองเลยครับ chest press นะครับ press คือลักษณะมือแบบนี้นะครับเหมือนขี่มอเตอร์ไซค์คือที่มันหนักไม่หนักเนี่ยมันอยู่ที่
ครับ
เราใช้น้ำหนักตัวเราเอง
ใช่
ถ้าอยากให้หนักขึ้นเราสามารถ
โน้มโน้มตัวอ่าโน้มตัวยิ่งโน้มไปมากเท่าไหร่มันก็จะยิ่งหนักมากขึ้น
ขึ้นมายืนบนนี้ได้ ก็คือใช้ลักษณะเล่นกี่เซตยังไงครับ
โดยพื้นฐานเลยก็ สิบถึงสิบสอง ครั้งใช่ไหมครับ
ขยับสามารถถอยหลังได้อีกนะครับแล้วแต่ความถนัด
ใช่ครับ ใช่
พี่ต้นครับ
ครับ
ดูวิธีการดึงผมคือหนักไม่หนักมันดูที่ความสั่นก็ได้นะ
ผลัก ใช่ครับมันก็จะแสดงให้เห็นว่าเราต้องออกแรงมากขึ้นละหรือในเรื่องของตัวหลังถ้าเริ่มมีการแอนมากขึ้นนั่นก็คือเริ่มเริ่มหนักละเราไม่สามารถที่จะบังคับแกนลำตัวได้ละ
แล้วเวลาเทคนิค เมื่อกี้เป็นไงบ้างครับน้องอาร์ต
อันนี้มันจะมีความยากตรงที่ว่าเราต้องทรงตัวด้วยครับ
อ่าใช่เพราะว่าจุดจุดข้อดีอันก็คือแทนที่ปกติเราเราดันใช่ไหมดันอกพวกนี้มันจะได้ในส่วนของอกส่วนของไหล่ต้นแขนด้านหลังที่เป็นตัวช่วยนะครับแต่ตัวนี้มันจะฝึกในเรื่องของแกนลำตัว balance เรื่องของการเคลื่อนไหวเพิ่มเพิ่มเติมเข้ามา
ท่าต่อไปครับ
อ่าท่าต่อไปนะครับอาจจะคล้ายกันยังคงเป็นอกเหมือนเดิมนะครับอ่าให้ยืนเหมือนเดิมนะครับแต่คราวนี้เราลักษณะปกติเราเราเล่นเหมือนไฟฮะเหมือนกับหูบินใช่ไหมครับอ่าลองลองครับลองบีบหงายมือเข้าหากันบีบ
ยังอยู่ที่อกนะ
บีบอกบีบมือเข้าหากัน
ไฟนี่คือจับปกติเราเป็นเพรสแบบนี้นะครับ
ใช่ครับ
แต่เราเปลี่ยนไฟแล้วก็เปลี่ยนมือมืออย่างนี้
เป็นหงายมือเข้าหากันครับ
แล้วก็ เราล็อกมุมไหล่ลุกมุมข้อศอกไว้
กางออกล็อกศอก ครับ
ถ้าเกิดเรายืดเลยอันนี้มันจะไม่ได้มันจะไม่ได้อกนะ
อ่าจะออกไปใช่
มันจะได้ไหล่แทน
ฮะให้แนวแรงอยู่ในช่วงของตัวอ่า อ่าโอเค ลองบีบแขนเข้ามาชิดอีกนิดนึงดิให้แคบเข้ามานิดนึงแคบเข้ามานิดนึงแคบเข้ามานิดนึง แคบอ่า ดันบีบอ่า แนวของอ่าใช่ ไหปลาร้าดี แนวของไหปลาร้าอ่า ซึ่งถ้าถ้าเราดูเนี่ยอันนี้จะรู้สึกว่าเราเราจะออกแรงมากกว่าไอตอนท่าแรกใช่ไหมเพราะมันมันเน้นส่วนของ อกส่วนบนมากขึ้น
ถ้าเกิดเพิ่มความหนักคือเราสามารถค้างก็ได้ไหมครับ
ใช่แล้วก็ค้างไว้แล้วค่อยดัน ลงค้างไว้ ลงค้างไว้ ผลักดันขึ้นอ่า
ประโยชน์ของ TRX เนี่ย ที่ผมได้ได้
อืม
สัมผัสจริงๆคือมันไม่ถูกล็อก
อืม อ่ามันสามารถเคลื่อนที่ได้
เนี่ยมันเคลื่อนที่ได้ขณะที่เราเคลื่อนที่ได้มันแนวแรงมันอย่างนี้ละแนวตรงเหมือนเราจับคาน
ใช่
เวลาเราเวลาเราเล่นคานหรือบาร์เบล
มันบังคับ
เราจะ feel เหมือนเวลาจับอันนี้ล็อกมันบังคับ
อืม
เราไม่สามารถย้ายได้ถ้าเวลาเรา press ขึ้นมาปุ๊บ แต่ผมผมจะบอกเสมอถ้าเกิดคุณผู้ชมจำได้ผมจะบอกให้เหมือนเรา บีบบีบคานเข้ามา
ใช่ใช่
อันนี้ไม่ต้องจินตนาการเลยครับ press ขึ้นมาปุ๊บบีบเข้ามาอีกได้เต็มๆเลย
มันยังไงมันก็บีบอยู่ ใช่
โอเคมาถึงหลังครับยังไงครับพี่ต้น
อ่าหลังตรงนี้จะเป็นท่าเราจะตรงข้ามแล้วเมื่อสักครู่เราลักษณะของการยืนแล้วก็โน้มตัวไปข้างหน้าใช่ไหมครับคราวนี้เราจะสลับกันเนื่องจากมันเป็นหลังเราจะยืนแล้วก็เอนตัวไปข้างหลัง อ่าตำแหน่งของเท้าถ้าใหม่ๆเราก็พยายามให้อยู่ใกล้กับแนวของของ
อืม ไม่ต้องเอ็นเยอะ
ของของลำตัวก่อนนะครับนะครับแค่นั้นก่อนนะครับแต่ถ้าเราคิดว่าเราเริ่มแข็งแรงขึ้นเริ่มพัฒนาขึ้นแล้ว แล้วก็ขยับให้มากขึ้นให้มันเหมือนกับตัวแทบจะขนานกับพื้นนะครับ
หรือว่าถ้าเกิดเราคิดว่าเราแข็งแรงมากๆเพื่อนมายกเท้าอย่างนี้ได้ไหมครับ
คือถ้าถ้าในแง่ของการฝึกมันถือว่าดีเลยนะครับเพราะยิ่งยิ่งคุณลงในแนวดิ่งมากขึ้นการออกแรงของแนวแรงกล้ามเนื้อมันก็จะมากขึ้น
อ๋ออ๋อ
นะครับแล้วก็ในเรื่องของ balance การทรงตัวอะไรต่างๆมันก็ต้องใช้มากขึ้นนะครับ
แต่ว่าในการสาธิต
เราคงไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวจะข้ามหน้าข้ามตาบ๊วย
ครับผม ครับผม
เราพยายามดึงนะครับก็คือดึงศอกให้ผ่านตัวนะครับยืดอกขึ้นดึงศอกผ่านตัวนะครับ เหยียดยืดแขนกลับนะครับ นะครับเหมือนเราเหมือนเราเล่นเวททุกอย่าง
คำว่าศอกผ่านตัวคือมุมนี้นะครับนี่อ่ะนี่คือศอกผ่านตัวนี่ศอก
ครับข้อศอกนะครับดึงผ่านตัวนะครับดึง
คือมุมศอกนะครับผ่านตัวนะครับอ่ะเอาใหม่ครับพี่ต้น
ดึงขึ้น ใช่ครับ อ่าเหยียดยืดนะครับ ดึงศอกผ่านตัวเหยียดยืดนะครับ ดึง นะครับทุกครั้งที่ดึงพยายามบีบสะบักนะครับยืดอก นะครับ
ทำงานคือบีบตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับตัวสะบักบีบเข้าหากันนะครับ
อ่าบีบตรงนี้นะครับ
เหยียดยืด เอาเท้าวางนะครับตัวโน้มไปข้างหลังครับแขนเหยียดยืด ข้อมือหากันอ่า เอาเอาข้อมือกันเอาลองดึงศอกผ่านตัว
มา
เหยียดยืดนะครับ เหยียดแขนกลับดี ดึง สองมา ดึง
ถ้าเปิดส้นเท้าจะหนักขึ้นไหมครับพี่ต้น
อ่ามันมันก็จะทิ้งตัวเอ็นอ่าทิ้งตัว
เปิดปลายเท้าจะหนักขึ้นไหม
น้ำหนักจะลงด้านหลังมากขึ้นใช่ไหมฮะ
เอ็นไปมากขึ้นใช่ใช่
อ๋อ
แต่การอ่าการทรงตัวการทรงตัวมันจะทำให้เรายากขึ้นไงนะครับ
กี่ทีแล้ว กี่ทีแล้วนับด้วย
อ่าสี่มาไป
สี่ครับ
ห้า ดึง หก ถ้ารู้สึกเบาขยับเท้าไปข้างหน้านะครับเจ็ด แปดแขนเหยียดให้สุด เก้าบีบสะบัก
มีคนอย่างนี้เลยเพราะถ้ายิ่งเสีย balance ยิ่งหนัก
ใช่แต่แต่มันจะลื่นบวยมันจะลื่นบวยบวยใช้ข้างหนึ่งวางเต็มเท้าก็ได้ข้างหนึ่งวางเต็มเท้าอีกข้างหนึ่งกระดกอ่าเหมือนเราเบรกอ่ะเออ อย่างอ่าฮะ
อ๋อ
สิบ
โอเคลักษณะเราจะเห็นเหมือนเวลาเราไปเล่นกับ machine
ครับ
ที่เราดึง
ใช่ใช่เหมือนกันเหมือนกัน
อ่าที่มีเก้าอี้มาลากแล้วก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้เราใช้มุมเดียวกันเลย
ใช่ ใช่ ใช่เวลาที่ bodyweight เฮ้ยวิดพื้นอะไรแล้วก็อกขาแล้วก็เออ squat ทำได้
พอเราจะชิน
แต่พอพอพอเรื่องของ bodyweight ปุ๊บจะหลังเนี่ยเรามักจะหาท่าที่เล่นหลังไม่ค่อยได้เพราะงั้นถ้าพอ TRX ปุ๊บมันเริ่มมีแล้วมันมีตัวที่หลังแล้วก็ให้เราสามารถที่จะออกแรงในแนวของหลังได้โหนห้อยได้
อ๋อ
ท่าต่อไปจะคล้ายกันนะครับเพราะเพราะแนวของหลังยังไงก็ต้องต้องมีการดึงนะครับเมื่อสักครู่เราเราแค่ไอ้หงายมือนะครับดึงศอกนะครับ ผ่านตัวคราวนี้เราจะเปลี่ยนเป็นกลางนะครับ
อ๋อ
กลางนะครับแล้วก็เราก็ใช้ดึงนะครับ
ลักษณะเหมือนเราจับบาร์เบล
ใช่ครับใช่แต่เราจะดึงตัวเข้าหานะครับนะครับ
กล้ามเนื้อก็จะเปลี่ยนเหมือนกันเปลี่ยนมุม
ใช่จะเปลี่ยนครับเปลี่ยนมุมทุกครั้งเวลาที่ดึงก็พยายามบีบสะบัก บีบสะบักดึงศอก ใช่ไหมครับ นะครับบีบสะบักดึงศอกนะครับ เหยียดยืดแขน
ดึงให้ศอกผ่านลำตัวไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับให้ศอกผ่านลำตัวนะครับ อ้าวลองดูนะครับมา
เอาลองแล้วเหรอ
ลองดูแล้ว
ยังไม่ทันได้หายเหนื่อยยังไม่ทันได้หายเหนื่อย
ยังไม่ทันหายเหนื่อยยังไม่ทันหายเหนื่อย
อ้าว
โอเค
นะครับยืนเหมือนเดิมนะครับถ้าได้อ่า
แล้วก็
จับเท้า มือจับคว่ำคว่ำมือลงดึง เหยียดยืด
เหมือน ถ้าเราใช้ได้นี่ก็เหมือนที่เราเอ่อ pull over เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
Bent over row
bent over row อ่ะ
อ่าฮะ ใช่
เพียงแต่ว่านี่หงายหน้าขึ้น
ใช่เพราะไอ้นี้ตอนนี้เรา เวลาลักษณะการทำตัวนั้นมันตามตามแนวของไอ้ตัวบาเบลไงแต่ตอนนี้เราต้องพยายามหาแนวของการออกแรงใช่ไหม
สี่
ก็คือ
ห้า
แรงต้านของตัวเราเอง
โอ้หนักกว่าหนักหนัก
บีบสะบักตลอดดึง
แล้วท่านี้มันเน้นกล้ามเนื้อมัดไหนเป็นพิเศษไหมฮะ
เจ็ด แปดอ่ามันมันจะเน้นในส่วนของหลังส่วนบนโดยเฉพาะที่ที่แนวอ่าแนวเดียวกับในส่วนของตัวตัวสะบักใช่ไหมฮะ
อ๋อครับผม
หลังส่วนบน เท่าไหร่แล้วแปด
สิบแล้ว
อ้าวสิบแล้วเหรอ
ย้ำเลยนะครับสำหรับการเล่นเวทหลังนะครับหรือกล้ามเนื้อหลังเนี่ยควรทำอย่างยิ่ง
ใช่
คนที่อยากมีอกใหญ่ควรจะเล่นหลังด้วย
อ่า ใช่ คราวนี้เราจากที่ปกติใช้สองมือนะคราวนี้เราจะใช้มือเดียว
ครับผม
นะครับก็จะคล้ายกันนะครับแต่ให้เรานะครับ รวบนะครับไอตัวที่จับมาเป็นอยู่ข้างเดียว
เราเราไม่รวบได้ไหมจับอันนี้ได้ไหมครับ
อ่าก็ได้เหมือนกันครับแต่
มันจะไม่ได้เพราะว่ามัน
มันมันจะแกว่งไปแกว่งมาฮะมันจะดึงลูด
มันจะไอ้ตรงนี้ มุมนี้มันจะรูดไปเลยนะครับ
มันจะดึงลูดอ่า
ควรจะจับสองอันนะครับโอเค
ใช่ นะครับมือข้างหนึ่งวางไว้ที่ตัวนะครับใช้ดึงนะครับลักษณะนะครับ
one arm
นะครับ one arm row นะครับดึงนะครับดึงนะครับดึง
มันจะหนักกว่าเดิม
ใช่ครับ
หนักกว่าเดิมเพราะใช้แขนข้างเดียว
แล้วก็เราจะ เน้นมากขึ้น
ใช่ และการระดมประสาทอะไรต่างๆมันก็จะมาข้างที่เราออกแรงมากขึ้นนะครับมาดึง
อ่าหลักการคือเอาศอกผ่านลำตัวนะครับ
นะครับทุกครั้งดึงเหมือนเดิมนะครับศอกพันตัว
และมือต้องวางตรงกลางตัวไหมครับ
อ่าเนี่ยให้ให้อยู่ตรงหน้าท้องนะครับช่วยประคอง
นี่เขาเรียกว่าการเล่นหลังใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พี่ต้นนี่ถือว่าเป็นมืออาชีพมากมือเล่นเล่นหลังมือหนึ่งแล้วก็อีกมือหนึ่งเล่นลาย
ครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ไหมครับ
เข้าที่ครับ
พี่ครับผมมองพี่ไม่เห็นเลยครับ
เข้าที่ครับ
เอาข้างไหนก่อนนะข้าง
ก็เอาขวาก่อนแล้วกันนะครับขวาสิบครั้งซ้ายสิบครั้งหนึ่งครับมา
ขวาก่อนนะ
สอง สาม สี่ ห้า
ขอเป็นขวาห้าซ้ายห้าได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับอ่ะ
แล้วแต่พี่แต่ผมทำแบบนั้น
เอาเปลี่ยนแล้วเฮ้ยเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนไม่เอา
เดี๋ยวไม่สมดุล
เอามา หนึ่ง ดึงให้สุดอ่าฮะ
การเล่นนี้ผมรู้สึกผมพบ ผมพบปัญหา
ครับ
ก็คือว่าขณะที่เราเล่นไปมือที่เราวางอย่างเงี้ยมันจะทิ้งตัวลงไป
อ่าฮะ
เราต้องพยายามเก่งให้มันกลับมา
ใช่เพราะไม่ใช่งั้นตัวมันจะเหมือนมันพลิกมันพลิกไปอีกข้างหนึ่ง
ใช่ไหมใช่ไหม มันจะยากขึ้นเนอะ
ใช่เพราะทุกครั้งเนี่ย
เราต้องเกร็งตัว
เพราะเราเราเราดึงไปปุ๊บเนี่ยมันจะมาอย่างเงี้ย
ตัวมันจะบิด มันจะบิดไปอ่า
มันจะบิดไปอยู่แล้วเราต้องพยายาม
ประคองตัวอือฮึ
ฝืนประคองไว้
ก็รู้สึกว่ามันอย่างเช่นปกติถ้าเราเล่นท่ามันก็จะเป็นแค่มัดเนื้อกล้ามนั้นอย่างถ้าเป็นเนี้ยถ้าเป็น TRX มันก็จะมีเรื่องค่ะเราต้องเกร็งลำตัว
อ่ามี
แกนลำ
อะไรอย่างเงี้ยครับผม
คอมพาวด้วยนะ มีกล้ามเนื้อส่วนอื่นเข้ามาประคองมาช่วยในเรื่องของแกนลำตัวด้วย
ใช่ใช่ ใช่
เมื่อกี้เราเล่นกล้ามเนื้อคือเราได้ส่วนไหนครับ
อ่าโดยโดยหลักเป็นหลังหมดเลยท่าแรกอะที่ที่ที่เราทำใช่ไหมครับที่เราจับมือหงายมือนะครับตัวนั้นมันจะเน้นส่วนด้านในแล้วก็ตัวกล้ามเนื้อที่ช่วยช่วยมากก็จะเป็นอ่า biceps ต้นแขนด้านหน้านะครับพอมาท่าที่สองเรากางออกใช่ไหมครับคราวนี้ก็ตัวมันก็เป็นหลังเหมือนกันแต่มันจะออกมาด้านนอกมากขึ้นมีเพิ่มเข้ามาก็คือเป็นไหล่ส่วนหลังที่ช่วยนะครับท่าที่สามพอเป็นในเรื่องของเราดึงทีละข้างละคราวนี้เราดึงทีละข้างละพอการดึงเนี่ยนะครับดึงเนี่ยโอเคมันก็เป็นใช้ในส่วนของหลังส่วนบนเหมือนกันแต่จะมีเรื่องของแกนลำตัวที่เข้ามาช่วยทุกครั้งที่เราดูนะเวลาที่เราดึงมันจะมีเราต้องพยายามประคองตัวนะครับตัวที่มันบิดไปเนี่ยที่มันบิดไปเพราะงั้นมันก็ใช้เรื่องของแกนลำตัวที่เข้ามาช่วย
อืมอืมอืม
มากขึ้น นะครับซึ่งก็จะมีความแตกต่างกันแต่เป็นเรื่องของหลังหมดเลย
นั่นคือการออกกำลังกายกล้ามเนื้อหลัง
ใช่ครับ
ทีนี้มันยังเหลืออีก Upper Body มีอะไรบ้างครับ
อ่าโอ้โหมันก็แขนอ่าไหล่ไหล่ก็ได้แขนก็ได้
ไหล่ ไบเซป ไตรเซป
ใช่
ทีนี้ถ้าเกิดเรามีเวลาน้อยแบบนี้
ครับ
เราสามารถรวมทั้งหมด
ได้
ทำได้เหรอ
ใช่
ยอด
อ่าฮะ
เพราะบางคนเดี๋ยวนี้เขาชอบแบบรวมเนอะชอบรวมเขาเรียกว่าอะไรครับ
ผสมผสาน อ่าเป็นเรื่องของ complex ใช่ไหมคือรวมกันหมดเลยทั้งทุกส่วนนะครับ
complex นะอ่า อ่ะลองดูเลยครับพี่ต้น
อ่าโอเคเรามาเริ่มจากเอาง่ายๆเอาเอาท่าที่เมื่อสักครู่ที่เราใช้ก็ได้นะครับเอารวมกันนะครับ พี่จะเริ่มจากยืนเหมือนเดิมนะครับดึงไหล่ขึ้นมาก่อนนะครับครั้งที่หนึ่งนะครับอันที่สองเรากางดึง
หลัง
อ่าอันที่สามเรางอดึงนะครับก็เป็นเน้นไบเซปอ่าแล้วก็กลับมาใหม่นะครับเหยียดยืดนะครับดึง
ไบเซป สอง
นะครับ ดึงสามเอา
สาม
สามท่านับเป็นหนึ่ง
มาใหม่ ใช่เรานับไปหนึ่งนะครับหนึ่ง นะครับ กาง นะครับหงายมือดึง
สามอ่า
นะครับ
ช้าๆหน่อยพี่
กาง
หนึ่งอ่า
สโลว์ฮะหนักนะ
ทำลงมา สองคุณผู้ชมจะได้เห็นด้วยอ่า
ยิ่งช้ายิ่งเหนื่อยฮะ
อ่า
บิดมือสามอีกสักทีเพราะว่าผมจำไม่ได้
มา อ่า อ่าดีมากครับ
อ่าหนึ่งนี้นะครับหนึ่งนะครับอันนี้ได้ไหล่นะครับ
หนึ่งอ่าเดี๋ยวพอหมดอันนี้ก็ยังจำไม่ได้อีกครับ
เหมือน lateral สองอันนี้จะได้หลังนะครับ
สอง อ่านี่ไบเซปเข้ามาช่วย
นี่บิดมือเข้ามาอ๋อจะได้ bicep
อ่าว่าครับผมต่อไป
มันลืมดูอ่ะเมื่อกี้อธิบายหมดเลยลืมดูอ่ะ
อ้าวมาลองทำ
ฮะ
ถ้าลองทำมันจะจำได้ง่ายขึ้น มาเร็ว
ไอ้ก็พอมั้ง
เอามา เอาเริ่มเอาไหล่ เอาหลัง
การทำอยากให้
อ่า
ทำช้าๆเพื่อเราที่ได้ที่เราจะได้เก่งได้มีสติได้นะครับ
แขน ใช่ครับ
เพราะจริงๆมันจะได้คือได้ไม่ได้มันอยู่ที่เรา
ไหล่
เก่งส่วนนั้นด้วยนะครับ
ดีครับ
ช้าๆไม่ต้องรีบ
เอากลางหลัง เอามาแขน อ่าดีเอาสองรอบอีกสองรอบ เอาไหล่ขึ้นหน่อย กลาง แขนอือหือ อีกรอบหนึ่ง
อื้อหื
ไหล่
อ
กลางกลางศอกหน่อย ขึ้น โอเค เป็นไงบ้างครับ
ข้าวอยู่ไหน หิวข้าวเลยอะ
ข้าวเช้าหมดแล้ว
มันใช้พลังงานแบบสุดๆเลย
อ่า
เนอะ
แต่มันต่อเนื่องใช่ไหมต่อเนื่อง
เราค่อยๆทำมันช้าๆได้มันเป็นยังไงบ้างครับน้องอาร์ต
ใช่
ก็มันมันจะยากตรงที่ว่ามันมีสามท่ารวมกันเป็น
อ่าฮะอ่าฮะ
เซต
อ่าฮะเป็น complex โอเค
ทีหนึ่งเงี้ยครับใช่
ใช่
ถ้ากับว่าถ้าสมมติเราทำสิบทีเราต้องทำตั้งสามสิบที
ใช่ใช่ใช่
ท่าละสิบที
อ่าฮะอ่าฮะ
ใช่ซึ่งซึ่งพอพอเราทำรวมงี้ปุ๊บคราวนี้มันจะจะไม่ใช่เน้นเรื่องตัวกล้ามเนื้ออย่างเดียวละมันกลายว่าเน้นเรื่องของตัวระบบหัวใจด้วยใช่ไหมเพราะเรามีทำต่อต่อเนื่อง
รวมกัน
ทำแบบนี้ควรทำกี่เซตครับ
ถ้าถ้าใหม่ๆก็เหมือนเดิมนะครับก็ใหม่ๆก็คือ
สามท่ารวมกันนี่คือควรทำ
ใช่ อ่าก็ก็อยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เซตหนึ่งถึงสอง เที่ยวแต่จำนวนครั้งอะแทน
เซตละกี่ครั้ง
อ่าแทนที่จำนวนครั้งที่แทนที่เราจะทำสิบถึงสิบสองเราอาจจะลดลงมานะครับเพราะเนื่องจากว่าอย่างที่น้องเขาบอกว่าคือมันสามท่ารวมกันนะฮะเพราะงั้นถ้าถ้าเต็มที่เลยเราอาจจะให้อยู่ประมาณหกถึงแปดครั้งโอเคเขาก็หกถึงแปดครั้ง
น้ำหนัก ทีนี้ผมถามเพิ่มเติมว่าคนที่เล่น TRX
ครับ
เล่นโดยรวมเนี่ยคือเราจะไม่ได้แบบสมมติเล่นรวมแบบหน้าเป็น complex แบบเนี้ย
อ่าฮะ อ่า
หุ่นเขาจะเป็นยังไงครับ
อ่ามันมันก็จะเน้นเรื่องของ firm กระชับขึ้นใช่ไหมมันจะเน้นส่วนใหญ่แล้วในกรณีของคนที่บางคนที่ถ้าโอเคอย่างบ๊วยเล่นมาสักพักแล้วบ๊วยคราวนี้ความใหญ่บ๊วยต้องการแค่นี้ละแต่บ๊วยต้องการให้มันชัดขึ้นให้มัน lean ขึ้นบ๊วยก็อาจจะมาเล่นวิธีนี้หรือเนี่ย
เสริม TRX ซะ
ใช่หรือคนที่ต้องการเน้นในเรื่องของการเผาผลาญร่างกายที่มากขึ้นแทนที่เขาต้องไปออกกำลังกายต่อเนื่องด้วยเรื่องของแอโรบิกอะไรต่างๆใช่ไหมก็มาใช้ตัวนี้มันก็เป็นเน้นทั้งตัวกล้ามเนื้อด้วยแล้วก็เรื่องของ cardio ด้วย
ครับผม
มีอะไรอยากเพิ่มเติมไหมครับอยากจะแชร์เพิ่มเติมไหม
ก็อยากอยากอย่างอย่างของผมผมจะเล่นออกกำลังกายหลาย ๆ อย่าง เช่น แอโรบิกโยคะเอ่อ weight training เนี่ยครับผมอย่างอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ จะเสริมเข้ามาใช้เนี่ยครับเพราะว่า
แสดงว่าประทับใจ
ครับผม
มันประทับใจอะไรครับ
มันได้ challenge ตัวเองมันได้ท้าทายตัวเองครับอย่างเช่นแบบว่าเราแบบเราต้องมีการเกร็งมันจะมีความยากขึ้นอะไรเงี้ยครับผม
อ่าอ่า อ๋อแล้วรู้สึกว่าโดนกล้ามเนื้อไหม
ครับรู้สึกครับ
โดนกล้ามแตกต่างจากการเล่นเวทไหม
ค่อนข้างจะแตกต่างตรงที่ว่าอันนี้มันเราสามารถดีไซน์ท่าเองได้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม
มันมันไม่ใช่แค่แบบมัดไหนมัดนั้นอะไรเงี้ยครับ
จริงๆแล้วของเราอ่ะเราต้องการเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าความแปลกใหม่หรือว่าทางเลือกให้คนออกกำลังกายเพราะงั้นอย่าอย่าพยายามมาปิดกั้นตัวเองว่าโอ้ฉันไม่มีเวลาออกกำลังกายการออกกำลังกายตัวนี้ไม่เหมาะสมกับฉันจริงๆปัจจุบันมันมีอะไรที่มันหลากหลายมากนะครับมันมีตัวช่วยเรามากไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์หรือว่าสถานที่ในเรื่องการออกกำลังกายเดี๋ยวนี้มันมันค่อนข้างมีมีมี
มันเอื้อสุดๆเลย
ใช่คือถ้ายังเรายังบอกว่าเรายังออกไม่มีเวลาออกกำลังกายอีกนี่คงไม่ใช่ละนะครับ งั้นตรง
นั่นคือความตั้งใจของรายการ Healthy Friday นะครับแต่เนื้อหาสัปดาห์นี้มันยังไม่จบเพราะศักยภาพของ TRX ก็คือ Total Body Resistance
Stand exercise
Exercise ยังมีมากกว่านั้นก็คือทั้งร่างกาย
ครับ ครับ
Upper ไปแล้วยังเหลือ Lower ถ้าเกิด Lower ไม่ใช่รถยนต์นะครับ Lower คือส่วนล่างของ body ของเรา
Lower body
lower body
Lower body thank you
เออ
สัปดาห์หน้ายังเจอกันอยู่นะครับกับ Healthy Friday วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ วันนี้ครับ
ครับ
เป็นเรื่องราวของ lower body lower body ประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับอ่าฮะ
มันก็มีส่วนในเรื่องของแกนลำตัวนะฮะสะโพกขาด้านหน้าด้านหลังนะครับพวกนี้เป็น lower body หมด
มันไม่ใช่ไม่หนักนะเนี่ยพี่ต้น
หนักสิ
มันเหมือนไม่หนักนะมันหนักนะเนี่ย คือแล้วถ้าเกิดเราโฟกัสกล้ามเนื้อจริงๆมัน อื้อหือ
เอาขาเดียวขาเดียว ลองดู
เนี่ย โอ้โห
เป็นไง
โอเคให้ลองละ
เราไม่รู้ตัวเองไงว่าข้างที่เราถนัดเนี่ยเราออกแรงเยอะเกินใช่ไหมเราออกแรงมากกว่าอยู่นะแต่พอมาอยู่บนนี้ปุ๊บมันทำให้รู้เลย
อ๋อ มันเท่ากัน
ใช่อ้าวไหนขึ้นมาก่อนนิดนึง
อ่ะเริ่มเลยครับอาร์ตมา
อ้าวเอาไปสองรอบนี้ยังไม่เริ่มอีกเหรอ
เมื่อกี้คุย เมื่อกี้คุยกันอยู่